นี่นี่ของเรามาแล้ว ตาย แล้วมันเอาไอฮอนไง พอเล่นอันตีไปแล้วนะ ตาย หม้อบอหม้อบอ เอาแต่เลล่านะ ต้องช่วยปะ ตายดิ ตันสวย รูดอยู่แล้วเอ๊แล้วถ้าถามทางสตรีมเมอร์แล้วนะใส่ดิ อยู่ไหนไม่รู้มุ่งแต่คน
Make me feel so.
การกลับมาของข้า
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
คราวนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าทีลี่นะครับผมอ่าทีลี่
The best intelligence agent is on it.
ตัวนี้เหมือนถูก skill เหมือนจะถูกปรับมานะครับผมทุกคนผมก็เลยลองหยิบมันเล่นเลยละกันอ่ะ อ่ะฝั่งผมเจอฝั่งนู้นเจออะไรเนาะอ๋อเจอยอนนะครับผมฝั่งผม ฝั่งนู้นเป็นยอนฝั่งผมเป็นทีรี่น่าจะไหวอยู่หรือมั้ง นี่วิ ผมไม่รู้ว่าเขาปรับมาแรงหรือเปล่าต้องมารอดูเขาปรับ skill อัน ultimate นะครับผมเพื่อชะลอศัตรูนะครับ
Land.
ยิงไปแล้วยิงกลับ
Ready?
เฮ้ย ไหวอยู่นะว่าฮอนไหวอยู่นะเฮ้ย อะไรครับนั่นอะ อ่าส่วนตัวป่าเราเป็นแบทแมนกับนาคอส เอาปะล่ะ รอเขารูดก็ได้นะรอเขารูดนะโอเค เรียบร้อยเอ้ยอะไรวะโอ้ย เอาแหละ ฝั่งนู้นเป็น มาฝั่งผมเป็นมาหลอกเป็นฝั่งนู้นเป็นฟอเรนติโล เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ไอ้รู้จริงเหรอเอาดิเอาดิ วัดคืนอีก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 วัดคืนเด้ เฮ้ย อะไรวะ มันทีเดียวนะเฮ้ย ตายเฉยอะไรวะโอ้
Who will I be helping out today?
อุตส่าห์ฟิกไปห้าหลังมันเหมือนกันมันมันฟิกก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เลนกลางเป็นอิกกี้อิกกี้มันเป็นสกอยฝั่งผมอะเจอกับติ๋วเซียนฝั่งนู้น เฮ้ยได้อยู่นะติ๋วเซียนกับอิกกี้
รวมตัว
ได้ยอน ยอนเจอกันยอน นี่ดึงศัตรูไว้ดึงขึงขึงเฮ้ย แบทแมนใครวะเนี่ยอ๋อแบทแมนเรานี่ว่า เราก็นึกว่าแบทแมนฝั่งนู้นนี่จะหลบแล้วเฮ้ย อิกกี้ต้องเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยตัวทีรี่ต้องรอของนะครับผมเพื่อความตีไว จะรูดคล้ายๆเหมือนลาวิลนะมันจะรูด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอรอจังหวะเขาเขาน่าจะมาลัดอยู่นะ เขาเข้าแล้ว โอ้เขาเอาผมก่อนเลยเฮ้ยดูผมหน่อย โอ้โหฝั่งนู้นมี
skill ultimate
เซเนียลซะด้วยอือหือ
ยังไม่พร้อม
ไอฮอนไปอีกแล้ว เออเฮ้อ เฮ้ย ไปสองแล้วนะเฮ้ย มามามา
See more colors now.
carry เล่นงี้เล่นยากบอกเลยโอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงอย่างนี้จะเอายังไงอีก ฮัลโหล
Leave your secrets
โดน
behind!
ดึงขึงขึงตัวบรรจง ตาย
An enemy has been defeated.
มาบอกผมเล่นยากว่ะเฮ้ยเอามาดิ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Double kill.
ผู้จ่ายขนาดนี้ รู้จะเอายังไงอีก
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โอ้โห อ่าผมจะรอดูแบทแมน late game นะครับผมไม่รู้ว่าแบทแมน late game มันจะเป็นยังไง อืมว่าได้ดีได้ดี
Get ready.
ไปแล้วจ้า ก็เกมนี้มีเกม toxic กันเหรอครับเนี่ยโอ้โห
You can't hide
ช่วยได้แค่นั้นแหละช่วยได้แค่นั้นแหละ
longer! I can feel all the stories hidden in the sand.
อ๋อ
An enemy has been defeated.
คือเล่นยากดิโอ้โห กลับมาแล้วเว้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
นี่นี่ของเรามาแล้ว ตาย แล้วมันเอาไอฮอนไง
You have defeated an enemy. You have been defeated.
โอ้โห พยายามลูดขนาดนี้อลิสยังไม่เข้าหาเลย skill สองเฮ้ย จ่าย skill หนึ่งตันให้หน่อยก็ยังดีโอ้โห
โจมตี
อ๋อ เอาไหนแบทแมนไหน ป่าเล่นงี้ยังไง เดินหนีหางจุกตูดไปแล้วเว้ย เขาไงเขาก็ต้องการ carry อย่างผมอยู่แล้วนะครับ เราอย่าไปสนคำพูดเขาเลย อาจจะเล่นตามสไตล์เราครับผม เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
ถูกโจมตี
Ally has been defeated.
อืมฮึมฮึมฮึมเป็นไงล่ะโดนมั่งโดนมั่งเป็นไงล่ะเออ เราก็ปล่อยผ่านไปนะ
This is a great story.
เออ
Can I stick around a little longer?
เราต้องรอของแป๊บหนึ่ง เราเราขึ้นมีคีย์ก่อนนะทุกคน
Leave your secrets behind!
ตัน รูดป้อมไม่ได้โอ้ยยอนมัน พูดแต่ป้อมว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่มาอยู่วะเนี่ย เบนฟอร์เรนลงมาล่างแล้วป่ะ
How do I know you're in a bad mood?
ใช่แล้ว
That's a secret.
skill ultimate พร้อมแล้ว
ผมรู้ได้แค่นี้เฮ้ย เขาน่าจะกดผมนะฟอร์เรนน่าจะลงมาล่างนะผมเห็นอยู่แบบ
An enemy has been defeated.
เราต้องอยู่ในป้อมไว้ก่อน แต่จะเช็คอยู่เหมือนกันเนี่ยโอเคฟอร์เรนนู่นเขาน่าจะโยกกันแล้วนะ
A different color.
โยกแล้วโยกแล้วโยก แล้ว
What kind of story will it be?
โยกแล้วโอเคของเรามาแล้วนะ
I think I can see more colors now.
เราได้ป้อมแน่นอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อเฮ้ยฟอร์เรนทำไรเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยแต่เขาโลว่ะยอนอะ
Get ready, jolly!
ขอให้ฮอนรอคีอย่างเดียวตอนเนี้ยคือได้แค่คีผมว่าผมว่ายังไงก็แรงแล้วนะ
This is a great story.
อลิส จะเดินหรือเปล่าไม่เดินผมเดินแล้ว
Can I stick around a
นะ
An enemy has been defeated.
little longer?
เอ๊ ฟอร์เรน ulti ไปแล้วนะ
Bobby! Hurry up!
ตาย หม้อบอหม้อ บอ
You have defeated
เอาแต่เลล่าน่าจะแหกว่ะเฮ้ย
an ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
ต้องปล่อยล่างแล้วว่ะ
Enemy double kill.
ถูกโจมตี
เออนาคอสมันเอาล่างไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
อุ้ยอุ้ยฟิกออกฟิกออก ต้องการล่างว่ะไม่ได้แล้วนาคอสมันเอามันเอาล่างแน่ๆ ต้องการล่างก่อนนะ ไปไหนวะนาคอสว่ากลับบ้านเหรอคีเรามานะ
Leave off yesterday.
เอายิมช่วยเพื่อนก่อน
You can't
An enemy has been defeated.
ไม่โดนด้วย
An ally has been defeated.
โดนเอ้ย เฮ้ย เอาว่ะแบทแมนกับนาคอสสู้กันว่ะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
This is a great story. Can I stick around a little longer?
เอ อเดินหน่อยดิเพื่อนเดินหน่อยเดินหน่อย คือตอนนี้ของเราเริ่มแรงแล้วนะ เอาดิเอาดิเอาเอาจะไปไหนพาเดินหน่อยเฮ้ย อยากเล่นเอาโอ้ยไอ้ติ๋วเซียนมัน toxic กันจังอะ
Yes,
เราจะไป สน
and then what else?
ว่าผมต้องทำเลนแล้วล่ะ เลนบนโดนกดแล้วนะ ไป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 โหช่วยเขาหน่อยละกัน
Leave your secrets behind!
โดดมาละ ต้องช่วยปะ ได้ดิ
Get ready!
ตันสวย
You have defeated an enemy.
รูดอยู่แล้วไอฮอนรูดอยู่แล้ว
Has been defeated.
ขอไอฮอนมาอยู่นะขอไอฮอนมานะไอฮอนมันจริงเออ
Double kill.
ต้องได้อย่างงี้ดิ
Come on.
Triple kill.
Where did we leave off yesterday?
เฮ้ยมารอเก็บ triple kill เลยเหรอ
Ace.
โอ้โห
Holy Dragon I think I can see more colors now.
อะไรไม่รู้นะครับ
Sabi! Hurry up!
ไปดิ
Your team has
ได้กลางด้วยปะเนี่ย
tower.
ผมต้องเอาบนก่อนวะไอ้บนจะเข้าแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ส่วนเป็นเราจะออกเป็น Morning นะครับ
I promise not to share it with anyone else.
เขา จ้องเจาะเซเนียล
You can't hide any
ดึงไม่ได้วะ
The Black Magic Genius!
กดล่างดิกดล่างดิค่อยๆต่อค่อยๆต่อเลนไป เราจะค่อยๆต่อเลนไปโอเค
Your team has destroyed
แค่นี้ครับทุกคนไม่มีปัญหา แล้วก็ถอยออกมาไอเนี่ยมันจะโดดแน่นอน เอาเอา ห้าวเหรอเฮ้ย โดนแช่ว่ะเฮ้ยชิบหายละชิบหายละมันแช่ถึงด้วยเหรอ เออมันก็ใจเย็น
Enemy has been defeated.
ตาย เออแค่นั้นแหละ
Defeated.
รูดขนาดนี้จะโห มีอิกกี้เก็บ damage ให้โอเคเขาเอา Dark Slayer เราปล่อยเราจะเอาเลนล่างนะครับ คนจริงมุ่งแต่ป้อมนะครับผม โอ้โหโคตรแรงโคตรเร็วเลยดู คนดูดิดูดิ
Hey, what color is
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมป้อมป้อม เฮ้ยแทงขนาดนี้แล้วเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
จบเลยแล้วกันจบได้ปะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจบได้ไหม ไหวแล้วจ้า
What else?
อ๋อโอเคเลือดเราเต็มแล้วนะครับ เต็มอย่างไวเลย ต้องพยายามกดเลนบน ยอนเขาไม่อยู่นะครับ อ๋อเฮ้ย
An enemy has been defeated.
มาหลอกดูแล้วแล้วเอาป้อมเอาป้อมให้เอาป้อมให้โอเคแล้วได้ถามทางสตรีมเมอร์แล้วนะใส่ดิ
Your team has destroyed a tower.
อยู่ไหนไม่รู้มุ่งแต่คน โอเคเหลือใครอ่ะ อ่าฟอเรนติโลฟอเรนติโลเลยมา มาทีวะลำทีวะ เรียบร้อยเฮ้ยฮอนมันตึงว่ะโอ้โดนเคาน์เตอร์ว่ะ เอายังไง
An enemy has been defeated.
โอ้โห จบเลยละกัน Toxic เกิดขึ้นแล้วครับผมทุกคนโอ้โห เกมอย่างมันเขาบอกผมเล่น carry ไม่ได้ ผมยิงขนาดนี้ damage จัดจ้านนะครับบอกเลย โอ้โห ดูสกอร์ครับ แบทแมน ก็ประมาณนี้ละกันให้สกอร์มันเล่าเรื่องนะครับผมทุกคนโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell Tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.